ไปดูอีกหนึ่งงานค่ะ งานนี้ก็เป็นเรื่องของของกินแถมเป็นของกินเพื่อสุขภาพด้วยนะคะ ทางจังหวัดสกลนครค่ะ จัดมหกรรมมะเขือเทศ ที่โรงงานหลวงอาหารสำเร็จรูปที่สามเต่างอยนะคะ มีการจัดแสดงสินค้า มีแปลงสาธิต มีนิทรรศการในการถ่ายทอดองค์ความรู้เทคโนโลยีและนวัตกรรมด้านการเกษตรค่ะ ที่โรงงานหลวงอาหารสำเร็จรูปที่สามเต่างอยจังหวัดสกลนครค่ะ นายพิสิทธิ์แร่ทอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร เป็นประธานเปิดงานมหกรรมมะเขือเทศค่ะ นำเสนอประชาสัมพันธ์เทคโนโลยีและนวัตกรรมด้านการเกษตรนะคะ โดยมีนายพิพัฒน์พงศ์ โดยมีนายพิพัฒน์พงศ์กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทดอยคำผลิตภัณฑ์อาหารจำกัดค่ะ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการในอำเภอเต่างอยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมงาน ซึ่งงานนี้จัดระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ มีบริษัทผู้ผลิตเมล็ดเมล็ดพันธุ์มะเขือเทศ มีโรงงานแปรรูป มีผู้ผลิตและจำหน่ายนวัตกรรมเกษตรชั้นแนวหน้าของประเทศไทย ตลอดจนหน่วยงานภาครัฐและเอกชนร่วมจัดงานค่ะ ซึ่งก็มีการจัดกิจกรรมสัมมนาเชิงวิชาการ การจัดแสดงสินค้า มีแปลงสาธิต มีการจัดแสดงนิทรรศการ ถ่ายทอดองค์ความรู้เทคโนโลยีและนวัตกรรมด้านการเกษตร แก่เกษตรกร นักเรียนนักศึกษาและประชาชนทั่วไปค่ะ
ทั้งนี้ค่ะ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ร่วมกับสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดสกลนคร เป็นหน่วยดำเนินการโครงการยกระดับการผลิตสินค้าเกษตร และพัฒนาเกษตรกรด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมเกษตร โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณรายจ่ายจากจังหวัดสกลนคร ประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อให้จัดงานมหกรรมนำเสนอ และประชาสัมพันธ์เทคโนโลยีและนวัตกรรมด้านการเกษตร โดยคณะกรรมการจัดงานก็ได้รับความอนุเคราะห์และความร่วมมือจากบริษัทดอยคำผลิตภัณฑ์อาหารจำกัด เป็นหน่วยร่วมจัดงานภายใต้แนวคิด มหกรรมมะเขือเทศ ซึ่งปีนี้ค่ะได้จัดขึ้นเป็นปีแรก เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้เทคโนโลยีและนวัตกรรมด้านการเกษตร ตามรอยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทะผู้ทรงก่อตั้งโรงงานหลวงอาหารสำเร็จรูปแห่งที่สาม ณ บ้านนาง ณ บ้านนางอย โพนปาลาโพนปาโหลนะคะ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ซึ่งทำให้ประชาชนได้มีรายได้เพิ่มขึ้น และเกิดเป็นเส้นทางสายมะเขือเทศ ซึ่งเกิดขึ้นในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนค่ะ
มะเขือเทศหนึ่งลูกมีประโยชน์เยอะมากๆเลยนะคะแล้วก็
อืมน่ากินจังสีแดงสดเลย
ใช่ แล้วมะเขือเทศเนี่ยสามารถนำไปแปรรูปได้หลากหลายเลยไปเป็นอาหารก็ได้นะคะหรือว่าไปสกัดไลโคปีนเนี่ยมาเป็นอาหารเสริมก็ได้คือถ้าใครที่ไม่ชอบทานสดจริงๆทานสดเนี่ยมีคุณประโยชน์เยอะมากแต่ถ้าใครที่อาจจะแบบไม่ได้ชอบทานผักมากทานเป็นอาหารเสริมเนี่ยก็ช่วยเรื่องของการไหลเวียนของโลหิตได้ดีเหมือนกันนะคะมีช่วงหนึ่งกินไลโคปีนเนี่ยแหละค่ะที่เป็นอาหารเสริมค่ะที่สกัดมาจากมะเขือเทศปลูกโดยเกษตรกรชาวจังหวัดสกลนครเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ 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 อ๋อ
ช่วงนั้นค่ะโอ้โหแก้มเนี่ยเลือดฝาหน้าอมชมพูใช่
โอ้เหรอคะ โอ้โฮ
ผิวเปล่งปลั่งมากโหของดีจริงค่ะมะเขือเทศที่สกลนคร
เอาแบบว่าเย็นนี้ เย็นนี้เราไปกินกันเลยค่ะ <laughs> ช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะคะ
<laughs> ค่ะ
ช่วงหน้ากลับมารับชมข่าวกันต่อค่ะ